ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในแมป Tower of Hell กับการที่ผมจะมาเล่นอ่า obby ในโทรศัพท์ ในคอมเราเคยเล่นไปแล้วไง เรามาในโทรศัพท์บ้าง ในคอมก็รู้ว่ามันง่าย เหรอ จอร์โด อี พี ที่แล้วในคอมยังไม่ผ่านเลย ละรอบนี้มาในโทรศัพท์ซะแล้ว จะรอดหรือจะร่วง ไปดูกันเลย เอ่องั้นก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับไปลุย เอ่อพูดเร็วช่างมันเดี๋ยวค่อยไปบอกอีกทีตอนปิดคลิป อย่างนี้ก็ได้ นี่ ฮะ หาง ต้องตัดหางทิ้ง ตัดหางทิ้งนี่รอดแน่นอนหางมัน hitbox ใหญ่ เราต้องเราต้องตัดหางทิ้ง เราต้องตัดหางทิ้ง ถ้าตัดหางทิ้งเราจะรอด อะจึบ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 อะจะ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 อะจึบกระโดดไม่ติด นี่แหละฮะ เล่นในโทรศัพท์มันจะมีบางช่วงที่กระโดดไม่ติดนะฮะ เอาจริงนะผมเล่น Tower of Hell มาผมชนะแค่ครั้งเดียวเองอะในคอมด้วย อืมในคอมมันง่าย เราเรามาเล่นในโทรศัพท์มันยากขึ้นหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ ผมถนัดเล่นในคอมมากกว่ายังไงล่ะ สี่นาทีนี้ อือหือ โอ้ มันช่างเจ็บปวด มันช่างเจ็บปวดมากเลย ทำไมผมถึงไม่ผ่านสักทีเนี่ย ชีเชอชาชู อ่า ได้ละ ได้ละ โชว์ตึงฮะ โชว์ตึงละ ผมโชว์ตึงละ ผมโชว์ตึงละ คลิปหน้าเราคงต้องกลับเข้าไปในคอมอีกรอบแล้วสินะ <laughs> รู้สึกในโทรศัพท์มัน อืม มันเป็นเงี้ยไง มันไม่ได้กระตุกหรืออะไรนะ มันเดินแล้วมันระเบิดบึ้ม ไรนี่ ผมว่านะ ใครที่จะเล่น Tower of Hell ในโทรศัพท์เนี่ย มันจะยากขึ้นมากๆเลย ผมว่าถ้าผมยังไม่ผ่านผมตัดหางทิ้งละ เพราะหางแน่ๆ หางมันต้องไปโดนแน่ๆ ใครเล่นผ่านก็มาบอกผมหน่อยเลยนะผมตั้งแต่เล่นมาเคยผ่านแค่ครั้งเดียวเองแต่คลิปนี้มันต้องเป็นการผ่านครั้งที่สองของผม เราห้ามยอมแพ้ อะชึบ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 ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอันนี้โชว์ตึงละ เกือบตก ชึบอะชึบอะชึบอะชึบนี่ ฮึบ ฮึบ ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า <laughs> เพลงนี่ขึ้นเลย ตื่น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  มันปวดร้าวมันปวดใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิขสิทธิ์เดี๋ยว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 ลิขสิทธิ์ อืมช่วงนี้อากาศร้อนเนาะ <laughs> ไม่รู้ว่าร้อนเพราะเกมหรือว่าร้อนเพราะอากาศนะฮะ มันต้องร้อนเพราะอากาศแน่ๆ <laughs> มันต้องร้อนเพราะอากาศแน่ๆ เออมีคนบอกเวลาเพิ่มเหรอเออดี คลิปนี้ <sighs> มีคนชนะแล้วสองคน ขนาดผมลงทุน ลง จะกลับมาเจอกันแบบตอนที่ผมอยู่ด่านสองตั้งไหนไม่ได้กลับมาเจอฮะ ตายก่อนถึงถึงก่อนได้เอ้ยทำไมคนชนะเยอะจุงเลยอ่ะ นี่นี่โชว์ตึงละโชว์ตึงละโชว์ตึงละ นี่เดี๋ยวเวลาอยู่เพิ่งหมดนะบวกเวลาเพิ่มดิ โชว์ตึงละ อ่ะหมดไปเลยเวลา ยังไม่หมดอีกหมดสิ ยังไม่หมดอีกหมด ยังไม่หมดอีกหมดได้แล้ว เร่งเวลาตรึบคูณสี่ตรึบ <laughs> หมดเรียบร้อยโอ้เวลาติดลบเวลาติดลบสามนาทีก็มา อืม อืม อืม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  easy โอ้ตรงนี้ถ้าผมเล่นในคอมมันจะง่ายมาก ผมบอกเลยปึ๊บ ชึบปึ๊บ บ้าไปแล้ว มันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆนี่ผมเปิดโหมดซีเรียสละ อันนี้โหมดซีเรียสนะเนี่ยตึงตึงขึ้นแบบหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ เหงื่อตก เหงื่อตก สิ่ง ทุกอย่างที่อยู่ใกล้ผมตอนนี้กลายเป็นเหงื่อหมดเลย เหงื่อตกเขาเรียกว่าเกมมันตึง อันนี้โชว์ตึงละ ไปได้เหรอวะ ยืนอึ้งอยู่เมื่อกี้ โอเค อ๋อ ไม่เห็นไม่เห็นเมื่อกี้ไม่เห็น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเค ตึงปะล่ะ เหงื่อตก ไม่รู้ว่าอากาศร้อนหรือว่าอะไร แต่เหงื่อตก อ้า อ้า แกเดินธรรมดายังตกเลยไรเนี่ยแปลงร่างเป็นพระเจ้าและเอเลนเข้าสิง แปลงร่างอะไรมันจะยากขนาดนั้น คนดู เมื่อกี้มันต้องผ่านแล้วดูยังไงผมก็ว่าผ่านนะคลิปหน้าเราต้องมาแก้มือในคอมนะฮะ โอ้โหบอกเลยว่า mission fail game over ขึ้นเลยตื้อดื้อ อะชึบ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  แต่ผมว่าคลิปนี้น่าจะลงช้าแน่เลย อย่าหาเล่นนะทุกคน ไร ไรนี่เมื่อกี้อาจจะมีเสียงแทรกนิดหนึ่งก็ขออภัยด้วยนะ ผมนี่ร้องเลย คุยมาเป็นปีได้เป็นแค่พี่น้องผมนี่ร้องเลยครับ <laughs> มันมาจากไหน ผมตึงอยู่แล้วไอ้ตรงเนี้ยขนาดในโทรศัพท์ยังผ่านได้ <laughs> เสียวบอกเลยเมื่อกี้นี่โชว์ตึงละ เข้าเข้าฟอร์มเทพละ กับกลายเป็นร่างเทพ อืม แป๊บนึงนะโทรกันไม่ทราบนะพอดีกำแพงร้านมันขัดหัวตาฝากหาระเบิดไปวางให้หน่อย <laughs> มันติด ผมจะ mission fail อีกกี่รอบเนี่ย ผมไม่ยอมแพ้ละกดกระโดดค้างพลังแห่งกระโดดค้างผมเชื่อมั่นพลังแห่งกระโดดค้าง ผมเชื่อมั่นในพลังแห่งการกระโดดค้าง ผมไม่เชื่อมั่นพลังแห่งในการกระโดดค้างละ หมดศรัทธา <laughs> หมดฮะฉันมีคนชนะแล้วเหรอทำไมเรายังไม่ชนะเนี่ยทำไมเรายังอยู่ด้านล่างอยู่เลย ไม่ทราบว่าทำไมเรายังอยู่ด้านล่างคนดูคอมเมนต์บอกที <laughs> จุ๊บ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 นี่ผ่านได้ไงอ่ะดูดิตึงกันเนี่ย เวลาเวลามันช่างบีบคั้นหัวใจซะเหลือเกิน นี่ตึงเกิน ครู เราต้องให้อิโมจิละ อิโมจิ สุด epic เซนเซอร์เลยเหรอ แค่นี้ก็ต้องเซนเซอร์กันเลยล่ะรอบอก ผมแค่เขียนอิโมจิกันเซนเซอร์แต่จริงมันเขียนได้แล้ว แต่ว่า ไอดีผมมันอายุน้อยน้อยน้อยแบบเป็นเด็กเลยอะสิบขวบ อายุสิบขวบมาเดี๋ยวผมเขียนอิโมจิให้ดู มันจะพิมพ์ได้ไหมผมอยากรู้เหมือนกัน เขามาใช้อิโมจิอะไรกันนะ อืม อันนี้ยังไม่ได้เขาใช้กันบ่อยผมจะเขียนว่าหวัดดีหวัดดี ครับ อ่ะเขียนได้เฉย เฮ้ย เอ้า เอาเขินเลย <laughs> ทำไมตอนผมอยู่อยู่เดียวมันเขียนไม่ได้ฟระ ทำไมตอนผมอยู่คนเดียวมันเขียนไม่ได้ฟระ อ่ะลองอีกรอบเพราะบางทีรอบแรกมันเขียนได้ คลิปนี้เหมือนว่าเรามาลองอย่างอื่นละ อ่ะเขียนได้โอเค ผมได้วิธีการเขียนไทยแล้วขอบคุณทุกคนมากทุย <laughs> อ้าวไปเราได้คลิปละ <laughs> เขียนไทยได้ละ นี่ ฝึกการเขียนไทยอย่างถูกต้อง อืม อันนี้คือหน้าที่ผมอยากใส่มากเลยตอนนี้ แค่ ปิดคลิปเถอะก่อนที่ผมจะร้อนมากกว่านี้ งั้นสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ก็ กดติดตามด้วย แมปอะไรไม่รู้ โคตรยาก เห็นแล้วท้อเลย ปิดคลิป